สวัสดีครับ
สวัสดี ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับ
พี่ทัศน์
โอ้ดีใจจังเลยหลายช่องห้าหกช่องเลยวันนี้
พี่ทัศน์
นานๆได้มาที
ครับ ครับนานๆมาทีก็มาหกช่องจนผมทำอะไรไม่ถูกเลย ก็เอางวด
เห็นว่าฟันดีมากเลยอ่ะ
ตอน ครับฝันดีทุกวันเลยผม
เอาเล่าความฝันก่อนนะฝันยังไงบ้าง
ฝันเห็นเด็กเด็กน้อยเนาะอันนี้ก็เล่าให้ที่ผ่านฟังแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ฝันเห็นเด็กน้อย ให้แม่อุ้มแม่อายุแปดสิบแปดปี ให้อุ้มแล้วหลานก็หลานมาหาผมแล้วผมก็อุ้มเพื่อมันจะมันจะแปลงร่างเป็นเป็นแฝดแฝดสองแฝดสองเลยไม่รู้เขาตีเป็นยังไงเนาะเด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยตีเป็นยังไง
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะ
เจ็ด ผู้ชายครับ แต่ถ้าเขมรเราก็ตีเป็นโกนงาก็ห้าเนาะ
จ้ะ
คนงาห้า
อ่าแปลงร่างเป็นสองก็ห้าสอง
ห้าห้า
แล้วก็เลขที่สามสิบห้าแม่อายุแปดสิบแปดก็เลยจับเป็นห้าแปดสองผมชอบสุดก็เลยวงกลมไว้ครับ
ห้าสอง
เราฟันแบบไหนก็ตีเป็นตัวเลขให้ FC ทุกทุกครั้งเลยอ่าดูเลขดีกว่าผมลืมหมดแล้ว
อ๋อ
สามห้าห้า
สามห้าห้า
แปดแปด
ที่ผมวง
แปดแปดสอง
สองบอก
ครับวงกลมก็คือห้าแปดสอง
อืมไหนห้าแปดสองไหน
ห้าแปดสองวงไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เพราะว่าโยงขึ้นไปหาเลขห้าด้วย
ห้าแปดสอง
อืม
อ๋อ
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยกลม แต่สามตัวก็ห้าแปดสองเนาะ
ครับ
ที่ที่อยู่ในวงกลม
จ้ะ
ในผมนั่งเสียงอยู่เลย
สามห้าห้าเป็นไงครับสามห้าห้ากับแปดสองสอง
ครับสามห้าห้านี้ก็คือเลขที่เลขที่ของแม่สามสิบห้าแล้วเด็กน้อยที่เป็นแฝดก็มันมันจะมี ถ้าตีเป็นภาษาไทยโกนงากับห้าหาก็คือห้าสองตัว แต่ผมก็เลยตีสามห้าห้าเพราะเลขที่สามสิบห้า
เด็กแฝดผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ครับ
ก็เลยตีเป็นห้าห้า
ผู้ชาย ครับห้าห้าและอีกอย่างหนึ่งผมก็ตีเป็นห้าแปดสองที่ผมวงกลมห้าแปดสองก็คือโกนงานี่แหละ อันนี้คือชอบชอบส่วนตัวครับ
ส่วนข้างล่างแปดแปดสองมายังไงครับ
อันนี้แปดแปดสองอายุแม่ครับแปดสิบแปด
อายุแม่
อ๋ออายุแม่
แปดสิบแปด
แล้วก็อุ้มหลานแปดสอง
อ๋อ
อ๋อ
ตีเป็นแปดแปดสอง
ในความฝันนี่ฝันเห็นแม่อุ้มเด็ก
ฝันเห็นแม่อุ้มหลานเด็กน้อยก็คือหลานชายนี่แหละอายุก็เพิ่งประมาณเจ็ดเดือน
อุ้มหลาน อ๋อ ครับ
ครับ แล้วแม่อุ้มเสร็จก็คลานมาหามามาหาผม มันจะออกคอคลานมาหาผมให้ผมอุ้มแล้วก็แฝดเด็กคนเดียวแต่แฝดเป็นสอง
อ๋อ
แต่นี้ผมตีปริศนาครับปริศนาคนงาก็คือห้าแล้วก็มาแยกเป็นสองก็คือห้าสองครับและอายุแม่แปดสิบแปดเราก็จับรวมกัน
แปดสิบแปดก็เลยจับแปดสิบแปดมาใส่
ครับ จับแปดห้าแปดสอง
บ้านเลขที่
สามสิบห้า
สามสิบห้าก็เลย
อายุแม่แปดสิบแปด
เด็กแฝดก็เลยตีเป็นสามห้าห้า
ก็ ครับตีเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
สามห้าห้า
เลขที่สามสิบห้าคนงาสอง
คนงานสอง
ก็คือตีปีนห้าสองถ้าห้าสองเราลงมาแบบนี้
ครับ
ก็เลยผมจับสองตัวมาโอ้ยสามตัวมาห้าแปดสองครับชอบสุดถ้าไม่ผิดก็ถูก
อันนี้คือพิทัศน์ตีให้เนาะ
ครับอันนี้ผมตีให้ก็คือ แบบนี้ถ้าชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้ ถ้าชอบห้าสองก็ลงมา
ค่ะ
ครับก็ให้ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าโค้งสุดท้ายก็หนึ่งห้าศูนย์
โค้งสุดท้าย
มันมีแต่เลขห้าครับ
หนึ่งห้าศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์แต่ผมไม่เขียน
อ๋อไม่เขียน
เป็นมาตัวนี้มาจากไหนครับผม
อันนี้ฝันเมื่อคืน
อืมเพิ่งฝัน
ฝันเมื่อคืน
ครับ
ฝันเมื่อคืนฝันว่าจะไหนเมื่อคืนนี่
โอ้จำจำไม่ได้เมื่อกี้
จำไม่ได้
ไปจำได้ตัวตัวเลข
เห็น จำได้แต่ตัวนี้แหละเพราะคุ้นเคยแต่ตัวนี้ฝันว่าขับจักรยาน จักรยานคันเก่าจักรยานที่หลวงปู่เคยนั่งมันจะมีตัวเลขอยู่หลายหลายอย่างแต่ผมเห็นในในจักรยานมันหนึ่งห้าศูนย์แต่ถ้าในในตรงอ่านจักรยานมีสามศูนย์ศูนย์สาม
อืม
เคยฝันแล้วครั้งหนึ่งแต่มันออกห้าศูนย์ก็เลยเอาหนึ่งห้าศูนย์มาอีกทีหนึ่งครับ
คันเป็นจักรยานก็
ครับจะ
ตีเลย
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
ครับเพราะแต่แต่ถ้าตัวเลขมันจริงๆศูนย์สามสามศูนย์ครับ ก็เลยกลัวมันซับซ้อนกันเลขตัวอื่นก็เลยเอาหนึ่งห้าศูนย์ครับจะออกพอแล้วมันทุกวันผมฝันมันจำไม่ได้ครับเพราะได้ที่พักใหม่มันสนุกเกินไปก็เลยอยากนอนในเต็นท์เก่าๆอีกทีนึง เวลาจะมาเอาตัวเลขที่นี้ที่ฟันต้องโทรมาเดี๋ยวผมจะมานอนแต่แถวนี้ฝันแม่นเวลานอนกับพื้นมันจะฝันแม่นกดเป่า
นอนครับ
ตัวเลขก็ที่
ครับเลยก็ประมาณนี้ฝัน
พิทัศน์ตีให้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับฝันคือคือฝันวันพระด้วย
อืม
ครับ ฝันวันพระ
แต่ถ้า
เรา ต่ออีกเราย้อนอีกทีหนึ่งเนาะฝันเห็นแม่หลานอุ้มหลาน แต่หลานก็ไม่อุ้มเสร็จก็คลานมาหาผม แล้วผมอุ้มปุ๊บหลานมันก็แยกเป็นแฝดสอง
แยกเป็นแฝด
ครับ
ครับแฝดสองก็เลยตี
อืมค่ะ
ถ้าแฝดสองถ้าเราตีก็แฝดสองและอายุแม่แปดสิบแปดและเลขที่สามสิบห้าโกนงาอีกก็
บ้านเลขที่สามสิบห้า
ก็เลยตีเป็นสามห้าห้าแล้วก็แปดแปดสองแล้วผมจับสามตัวก็คือห้าแปดสองที่ผมวงกลมให้
ครับ
ค่ะ
ครับนั่นแหละ FC เวลาผมเล่าความฝันเนี่ยสับสนแน่นอน
ครับ แล้วก็
จำตัวเลขเอาดีกว่า
ล่าสุดก็คือฝัน
ล่าสุดคือฝันขับจักรยานเก่าที่หลวงปู่เคยซ่อนท้ายนั่นแหละ
ครับ
แต่ในตรงอ่านที่ที่เขาเป็นอ่านมันจะมีตัวเลขอยู่สามศูนย์ศูนย์สาม
อืมครับ
จักรยานเก่าก็ยังอยู่แต่ตัวเลขสามศูนย์ศูนย์สามแต่ผมเคยฝันมันออกหนึ่งห้าศูนย์
อืม
ครับก็เลยให้เอาหนึ่งห้าศูนย์แต่ผมไม่เขียน
อันนี้ให้จำเอาบอก
ให้จับเอา
ให้จำเอาเนาะ
ครับถ้าถูกผิดก็ดูคลิปเอาไม่งั้นเขาไม่ดูคลิปหรอก
หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์อืม
เดี๋ยวเขาจะเลื่อนปื๊ดเห็นแต่ตัวเลขก็เลื่อนไปแล้วไม่อยากดูแล้ว อันนี้ก็เล่าให้ฟังดีกว่าหนึ่งห้าศูนย์โค้งสุดท้าย
หนึ่งห้าศูนย์
ครับ
ไม่ได้เขียนให้เด้อท่านผู้ชม
ครับ อันนี้ไม่เขียนให้หนึ่งห้าศูนย์
ค่ะพี่
เก่าแล้วก็เลขเลขครั้งแรกก็คือสามห้าห้าแปดแปดสองแล้วที่ผมวงกลมคือห้าแปดสอง
ครับ
ครับฝันเห็นเด็กน้อย ก็ตีปัญหาเป็นตัวเลขภาษาเขมรผสมกับไทย
ค่ะ
ครับ แล้วก็เอาอายุมาจับ แล้วเอาเลขที่มาจับก็เลยตัวเดียวกัน
น่าน่าจะชัดเจนแล้วแหละ
ครับ
หลายรอบแล้วตัวเลขเนาะแต่แต่ถ้า FC อยากจะไปตีความฝันของพี่ทัศน์เองก็ตามที่เล่ามาเนาะก็
ครับ อืม ครับ ก็ก็ก็ตามนั้นครับ
ครับก็ไปตีเอา
ถ้าถ้าสองตัวผมสองตัวก็คือถ้าเราจับสองห้าก็ได้
ครับ
ครับเพราะคนงาสองคนก็คือคนงาถ้าตีเป็นภาษาเขมรก็คือห้า
อืม
ห้าแล้วมาแฝดเป็นสองก็คือห้าสอง
ครับ
แต่ผมไปจับดึงเลขที่สามสิบห้ามา ตัวหนึ่งคือดึงเลขสามมา กับเลขห้าก็เลยสามสามห้าถ้าเราเอาลงสามห้าสองแต่ผมไม่เขียนแค่นั้นแหละผมเขียนแค่นี้
ครับ อ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับให้ดูอีกทีหนึ่งและถ้าชอบลงคือห้าสองถ้าชอบมาแบบนี้คือสามห้าห้าถ้าชอบที่ผมวงกลมคือห้าแปดสองมันยังไงก็ต้องมาแหละตัวนี้
ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับเห็นไหมทางนี้
ครับเห็นอยู่ครับ
อ่ะดูให้ชัดเด้อ FC เดี๋ยวว่าว่าผม โอ้พี่ทัศน์เราความฝันเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย เสียงผมก็ค่อยด้วยอ่าพี่คุมทรัพย์ทำไมจะคุยอะไรละหลายอย่าง
อืม
จะก็เปิดเสียงค่ะเอาเปิดเปิดไฟ
ไฟมันมืด
อ่าคุณมณีหายหน้าไปสามสี่งวดแล้ว
ไฟนี่
มันนี่ติดงานค่ะ
ติดติดงาน
ติดธุระติดงาน
อันนี้ก็คิดถึงทุกช่องอยู่ แต่โอ้มองมาเห็นทางก็ลำบากฝนตกสองสามครั้ง
ฝนตกวันนั้น
ฝนตก
ฝนตกครับ
เชื่อไหมหนูบอกว่าอุ้ยไม่ต้องไป
ฝนตก
ครับ
อ่ะจอดจอด
ก็เลยบอกว่าเออไม่มาไม่เป็นไรเพราะทางมันลำบากมันรถเก๋งด้วยครับ
กลัว เพื่อนรถ
แต่ถ้าวิบากมุมผมนี่ลุยแม่งตลอดเลย
รถล้างมาใหม่ๆเลยมันโอ้
อันนี้ก็ ช่องขุมทรัพย์ ขอบคุณช่องขุมทรัพย์พญานาค
อินดี้ชาแนลค่ะ
ND Channel พี่จำไม่ได้เลยเด้อพี่
ออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองพองครับ
ครับออสอนอีสานไอฟองทอง แล้วก็คุณพี่มณี Channel
มันนี่ชาแนลค่ะ
จำได้แต่พองพอง
พี่
บ่าวอีสานทิศแก่นครับ
บาวอีสานติดแก่นทางนี้ล่ะ
ครับ น้องบัส
หนุ่มบาส Channel ครับ
ครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณทุกๆช่องที่มาติดตามช่องกระท่อมละสังขาร แล้วก็ไม่ลืมคุณทัศน์คนนี้เนาะอันนี้ก็ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ FC ที่ดูติดตามชมก็ดูให้จบ แล้วก็ดูตัวเลขและพิจารณาว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบอันนั้นก็อยู่ที่ FC แต่ผมก็ให้เป็นแนวทาง ถูกผิดก็อย่าว่ากันเนาะมันมันเป็นแนวทางเป็นความฝัน
เป็นเป็นแนวทาง
บางทีก็มีถูกบ้างแต่มอไซค์เขาซื้อให้แล้วคันหนึ่งก็เฉพาะตัวเลขนี่แหละ
ครับ
แปดหนึ่งสองสามตัวก็ได้มอไซค์คันหนึ่งเขาซื้อมาถวายให้ผมครับอันนี้ก็ถ้า
เขาซื้อมาให้